สวัสดีค่ะ อ่ะ มาเด้อพี่น้องข่อยกำลังจ่มอยู่นะ เออ ขอโทษเจ้าของก่อน วันนี้เวลาเราจะออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เราอยากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวเยอะ ในขณะที่แบบว่าเราอยู่ห้องเช่า เราทำคลิปมันมีคนได้ยินเสียง อย่างตัวพี่เนี่ยทำคลิปมันก็มีคนได้ยินเสียง บางทีพี่ยอมรับเลยนะพี่คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ข่อยกับโกรธข่อยกับโมโหคือกัน ที่นี่สิเฮ็ดจั่งใดนะ เราอยากประสบความสำเร็จอะเราอยากมีเงินหลายๆอยากมีเงินเลี้ยงเบิ่งครอบครัว ก็ขอโทษเจ้าของขออโหสิกรรมมาล่ะ ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอโทษนะ ต่อไปเนี้ย จะไม่บ่นจะไม่โกรธจะไม่โมโห จะไม่แค้นใครและจะให้อภัยนะขอโทษนะให้อภัยตัวเองและให้อภัยพวกเขา แล้วต่อไปนี้มันสิเว้าหยังก็สร้างเขาบอกเจ้าของ บ่ต้องไปสนใจ สนใจว่าแค่วันเนี้ยเฮาสิเฮ็ดชีวิตของเฮาให้ดีให้ได้พ่อแม่เฮาบ่ได้รวยเฮาก็ต้องขยันหาเงินเฮาก็ต้องขยันเฮ็ดคลิปสร้างตัวตนตัดคลิปไปลงช่องทางนั้นช่องทางนี้เพื่อให้เฮาขายดีขายปังก็เป็นตัวเฮานี่แหละแต่ขออย่างเดียวว่าเฮาจะไปนินทาว่าร้ายอย่าไปด่าไผผู้ใดสิดีสิชั่วก็สร้างเขาเฮาก็ยอมรับไปเลยว่าเฮาชั่วก็คือชั่วล่ะพี่น้อง ยอมรับนะ เคยปากบ่ดี เคยบ่นเคยด่าเคยโมโหผิดศีลก็เฮ็ดมาเบิดมีแต่ผิดศีลข้อห้าบ่บ่บ่เคยเฮ็ดแค่นั้นเองเพราะว่าบ่เคยกินเหล้าบุหรี่ก็บ่ดูดแต่คนทุกคนน่ะมันก็มีถูกมีผิดอยู่ในตัวเองวันนี้ดีวันนี้ไม่ดีเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้และปรับตัวเราให้ดีขึ้นเอาสมมติสองอาทิตย์ที่แล้วเฮาอันสั่งผู้ใดเฮาไปเว้าใส่เขาเอาเขาอาจจะมาเว้าใส่เฮาคืนจั่งซี้นะเว้ากันไปวันมาเว้ามาบ่จบบัดทีนี้นี่ก็เหมือนกันนี่ก็จะบอกตัวเองว่าจบสักทียังผัวนี่ก็ห้ามไว้มื้อเช้านี่ข้อยก็ไปเว้าคือกันนั่นล่ะเออข้อยอดบ่ได้ผัวบอกว่าอย่าไปเว้าเว้าให้ผู้ใดฟังเว้าแม่มันนั่นล่ะลางเที่ยก็ได้แต่ว่ามันก็บ่ดีดอกพี่น้องเว้าให้ฟังก่อนเด้อนี่ล่ะตอนนี้นี่ก็จะไม่ทำแล้วนะคะเข้าใจบ่พี่น้องตื่นเช้าขึ้นมานี่อยากมีความสุขบ่เฮ็ดจั่งใดค่อยสิมีความสุขลืมอดีต ถึงแม้มื้อวานนี่มีคนเว้าพื้นน่ะนินทาเฮานี่มื้อนี้ข้อยก็สิบ่เว้าอิหยังแล้วข้อยก็ เว้าหลายแล้วล่ะ ให้อภัยเขา บ่ต้องไปคิดถึงอดีตโปรแกรมจิตไหม ให้เฮามีความสุข มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดบุญมาอธิษฐานให้ของพบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์ มีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเองไปยังพระนิพพาน ฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองร้อยล้านอย่างพี่ได้เรียนกับคุณลุงเนาะเพิ่นโปรแกรมจิตสมองร้อยล้านเนาะ เราก็เชื่อไปเลยว่าวันหนึ่งนะจะมีเงินไปลงทุน ซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นไปซื้อคอร์สครูมาสร้างตัวตนการที่เราไปเสียค่าคอร์สกับครูบาอาจารย์แล้วเอามาสร้างมันจะมีคอร์สเป็นของตัวเองที่เอามาสอนตัวแทนสอนทีมงาน ครูเขาได้ร้อยล้านเราก็ได้ร้อยล้านอ่ะ วันนี้เราต้องวางแผน ตั้งเป้าให้ชัดเจน อย่างพี่ก็ตั้งเป้าเลยว่าเราขอขายสบู่ล้างหน้า ให้ได้วันละร้อยห้าสิบก้อนเนี่ยเราเล่าให้ทุกคนฟังตรงนี้สำหรับใครที่แบบอยากมีรายได้เยอะขึ้นตั้งแต่กำไรวันละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทนี่แหละค่ะ ขายปลีกเนาะได้ได้ร้อยห้าสิบก้อน เพราะเราต้องการปั้นคนอะ ร้อยห้าสิบคนให้เป็น dealer ที่แรกก็จะเป็นตัวแทนย่อยตัวแทนหลักแหละแล้วแต่ทุกคนจะสต็อกของเท่าไหร่แต่เราขอแค่คนร้อยห้าสิบคนอะที่มาช่วยงานเรา พี่สมมุติว่าเนี้ยหนูโกรธหนูโมโหแบบหนูหนูเละไปหมดเลยอะ หนูผ่านอะไรมาแย่ๆพี่ หนูจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ยังไง หนูก็ต้องขอโทษตัวเองอะ ขอโทษนะ ที่ฉันเอาแต่คิดลบพูดลบ ขอโทษนะที่ฉันแบบไปรับ หูทำไมมันเป็นหูมันเป็นอะไรถึงแบบ หรือจิตใจมันเป็นอะไรนักหนาถึงต้องไปนั่งแคร์คนอื่นมาก แล้วไม่อยากประสบความสำเร็จเหรอบอกตัวเอง ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยเจอแต่เรื่องราวดีๆ เจอสังคมดีๆต่อหน้าดีลับหลังก็ดี ไม่ดูถูกกันไม่ตัดสินกันให้อภัยกัน ต่อไปนี้เราก็บอกตัวเองว่าเราต้องเป็นคนที่รู้จักให้อภัยด้วย เขายังรู้จักให้อภัยเราเราก็ต้องรู้จักให้อภัยเขา แล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน เช่นเราเป็นคนที่เคยไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาใช่ไหมชอบไปนินทาคนอื่นเขา บ้านเขาเป็นยังไงรู้หมดเลย ครอบครัวเขาเป็นยังไงรู้หมดเอาเรื่องเขาไปพูด ไม่พูดแล้วไง ตื่นเช้ามาคิดเรื่องของเราว่าวันนี้จะทำยังไงวะให้เราขายสบู่ให้ได้สามสิบก้อนร้อยห้าสิบก้อน จะทำยังไงให้ขายสบู่ได้หนึ่งพันห้าร้อยก้อน ให้ได้กำไรล้านกว่า ให้เงินเข้าเดือนละล้าน อยากได้เงินสิบห้าล้านอ่ะ ต้องมีตัวแทนกี่คนอ่ะที่โอนเงินเข้าพร้อมกัน เราก็ต้องไปนั่งวางแผน หกเดือนอยากได้สิบห้าล้านพี่จะตั้งเป้าเลยก็ไปตั้งเป้าหกเดือนอยากได้สิบห้าล้าน อย่างพี่อาจจะผ่าคอใช่ไหมหลังจากผ่าคอไปแล้วอ่ะฉันจะไม่กลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยมันมีคนเป็นแล้วหายขาดได้อ่ะ แต่ฉันจะไม่ให้มันมาเป็นอีก เราก็ต้องรู้แก้ไขชีวิตเราให้ดีขึ้นอ่ะเออกูเป็นคนแคร์ชาวบ้านเขามากเวลาเขาว่าอะไรกูก็โกรธเขา ถ้ากูได้พูดกูพูดหมดเหมือนกันล่ะทุกคน คืออยากจะให้รู้ว่า ตื่นเช้ามาเนี่ยเมื่อเช้านี่ข่อยก็ถึงอีกอะพี่น้องข่อยก็สิเว้าเนี่ยพี่น้องเช้ามามันตื่นมา สวยแต่หน้า เฮ้ยสกปรกมันวางสิล่ะพวกเจ้าสิคิดว่าจั่งใดเอา ข่อยเฮ็ดทุกอย่าง งานบงงานบ้านงานเรียน ห้างเทียลูกข่อยก็เฮ็ดหกแน่ผัวก็เว้านั่นเว้านี่ เสื้อบ่มื้อนี้อะอยากจะบอกผู้หญิงทุกคนเลยนะ คุณต้องรักตัวเองให้มากๆหาเงินให้ได้เยอะ อย่าไปคาดหวังกับผัวที่อยู่ด้วยเลย หรือผู้ชายก็เหมือนกัน ทุกวันนี้พี่อะ อยู่กับแฟนอะเขาก็ดีส่วนดีก็ดีแต่เข้ากันไม่ได้ รอยยิ้มมันก็ไม่มี ก็คงไม่อยากจะอยู่ด้วยกันแล้วทุกข์ตายหรอกพี่น้อง หน้ากับบ่ยิ้ม เฮ็ดดีอยู่หาเงินให้ใส่แต่มันก็จม เคยเป็นไหม ใครที่แบบเออถึงแม้ว่าข้อดีมันก็มีเยอะ มันหาเงินให้เราใช้ แต่มันก็จม ก็ไม่ได้อยากพึ่งผัวไปตลอดชีวิตที่ทำอยู่ทุกวันนี้อยากหาเงินเองอยากเป็นผู้หญิงที่สตรองที่หาเงินเก่งไม่ต้องพึ่งพาผัว ไม่ต้องอยู่ในสังคมที่แบบแม่งมีแต่นินทากันไม่เอาไม่อยากอยู่แบบนี้อยากไปอยู่ในสังคมที่ ถ้าอย่างเช่นแฟนก็จะพูดว่ามันมีเหรอสังคมที่ต่อหน้าอย่างนึงดีก็ดีก็มีใช่สังคม กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไง สังคมครูบาอาจารย์ที่เขาพากันทำความดี เราต้องเอาตัวเองออกจากตรงนี้ เราจะบอกจักรวาลยังไงไม่อยากอยู่ในสังคมแล้วไม่อยากเป็นคนนิสัยแบบนี้แล้ว อยากเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีไม่อยากไม่หนูจะไม่นินทาว่าร้ายใครแล้วหนูอยากอารมณ์ดีหนูอยากคุมอารมณ์ตัวเองได้ เวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนูอ่ะหนูอยากไปมีบ้านเป็นของตัวเอง ถ้าอยากให้หนูเอาเงินไปทำบุญเป็นล้านๆอ่ะส่งคนมาช่วยทำบุญช่วยหนู เงินสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันเนี่ยพี่อ่ะมีห้าบาทสิบบาทพี่ก็ไปทำค่ะ ทำทุกวัน แต่สิ่งหนึ่งข้อเสียของเราที่เราต้องเอาออกคือสันดานของเรานี่แหละค่ะทุกคน เราเคยโกรธเขาเหรอแล้วก็แบบ ทำยังไงวะให้เราเลิก เลิกโกรธเขาอะ แล้วให้อภัยแล้วก็ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะต่อไปนี้เราจะรักเธอนะขอบคุณสมองสุดอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเธอต้องทำได้นะเธอต้องคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะถ้าเธอคุมอารมณ์ตัวเองได้เธอชนะทุกสิ่งเลยนะ เธอไม่ต้องแข่งกับใครหรอกแต่วันนี้แค่เธอทำให้เธอคุมอารมณ์ตัวเองได้ ขอบคุณพวกเขานะที่เขาเคยช่วยเหลือเรามานะ ขอบคุณนะที่ทำให้เรารู้ว่าใครที่ไม่จริงใจอ่ะเราจะเลิกคบให้หมดเลย แล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งเรื่องของพวกเขาด้วย ขอบคุณนะที่ทำให้เรามีเสื้อผ้าใส่สวยๆ ขอบคุณวันนี้ที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณมือทั้งสองข้าง ที่ช่วยกันจับอะไรก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง ขอบคุณตัวเองที่ไม่ว่าจะสต็อกของเท่าไหร่ก็ขายดีขายหมดเกลี้ยง เชื่อไหม เราเคยสต็อกห้าสิบ ครีมห้าสิบ กันแดดห้าสิบ สบู่ห้าสิบก้อน สบู่พิงค์เลดี้สั่งมาร้อยได้ห้าร้อย ขายน้ำพริก ขายดีท็อก สต็อกแค่ ร้อยซองขึ้นไปลงทุนสองพันห้า ได้กำไรอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันประมาณสามเดือน ถึงปีทำได้ ขายสังขยานี่ออกไปนี่ สวดมนต์ไปนี่เช้ามาขายดีหมดเกลี้ยง คนมีบุญแสงมันอยู่ในจิต เราไม่ต้องคิดอะไรมากสวดมนต์ในใจ ก็มีแต่คนอยากจะเอาเงินมาให้ อยากจะซื้อของเรา การแบ่งปันความรู้แบบนี้คือการให้สติปัญญาผู้อื่น ตัวเราก็สงบสุขด้วย วันนี้เราจะช่วยใครไม่ได้เลยถ้าหากว่าเราไม่ช่วยตัวเอง เช่นเราออกมาแบ่งปันก็เป็นการช่วยตัวเอง เพื่อให้เรารู้ว่าพอแล้วนะบ่นเยอะแล้วนะ เลิกไปพูดถึงพวกมันได้แล้ว แล้วเราก็มองหาข้อดีเขา หรือถ้าเราไม่อยากยุ่งกับเขาก็มองหาข้อไม่ดีกันแล้วต่างคนต่างเลิกอยู่เลิกพูดถึงกัน คืออโหสิกรรมแล้วก็แบบไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องเขา แล้วเราก็จะไม่ยุ่งพูดถึงเรื่องเขาเหมือนกัน พวกเขาชอบมายุ่งกับเราก่อนอ่ะ เราต้องไปยุ่งกับเขาไหมจริงๆมันไม่ต้องยุ่งหรอกแต่คน คือมันก็มีโมเมนต์ที่ทุกคนเคยโกรธไหมล่ะ เคยมีคนมายุ่งเรื่องเราไหม เราไม่เคยไปนินทาว่าร้ายครอบครัวเขาเลย แต่พวกเขาชอบมายุ่งเรื่องเรา บางคนอาจจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อาจจะมีโมเมนต์นี้อยู่ใช่ไหม เราคิดว่าเรามาหาเงิน เพื่อสร้างฐานะครอบครัวเรา ให้ได้ไปอยู่ในที่ที่ที่เราอยากจะไป ถ้าวันนี้คุณอยู่ห้องเช่าแล้วอ่ะ คุณอดทนกับสภาพแวดล้อมได้ ก็อดทนต่อไป แต่ฉันอดทนไม่ได้ ฉันไม่อยากอยู่ห้องเช่าแล้ว การที่เรามีบ้านเป็นของตัวเอง มันอิสระนะ คนรวยๆพี่สังเกตเลย พี่ที่เคยไปทำงานบ้านให้เจ้านาย สังเกตเลยเขาอยู่บ้านใครบ้านมัน เขาไม่มีมานั่งสุมหัวนินทาว่าร้ายกันหรอก คนเหล่านี้เขามีงานมีการเยอะทำ แค่จะบริหารธุรกิจก็มากพอแล้ว แต่ในสังคมที่ห้องเช่าแบบเนี้ย คุณรู้ไหม หอนี้นะ มันว่าง มันนั่ง จับกลุ่มตั้งแต่หน้าซอยท้ายซอย นินทากัน นี่แหละสังคม ห้องเช่ามันเป็นแบบนี้ เราก็เคยเป็นคนนั้นมาก่อน แต่ทุกวันเนี่ยครึ่งปีแล้วไม่ได้นินทาใครเหลือแต่อย่างเดียวคือ คุมนิสัยขี้โกรธของตัวเองเนี่ยที่แบบ เวลามีใครว่า ต้องมานั่งแคร์เนี่ยไม่แคร์แล้ว การนินทามันเป็นเรื่องปกติเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่แบบ คนเราห้ามปากเขาไม่ได้ คนที่เขาไม่กลัวว่าตายไปแล้วจะตกนรก มันก็เรื่องจริง ตายไปแล้วไม่ได้เกิดจริงตายตายไปแล้วถ้าทำชั่วไม่ได้เกิดค่ะ ตกนรกค่ะ แต่ถ้าทำดีได้ดีน่ะถ้าคุณวันหนึ่งคุณละทางโลกแล้วไป ปฏิบัติธรรมในวัดหรือแม้กระทั่งไม่เอาแล้วทางโลกอ่ะคุณจะได้เกิดเป็นมามาเกิดใหม่ค่ะ ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน แต่ส่วนมากพระท่านจะสอนว่าผู้ผู้ที่เป็นพระอรหันต์นะเนาะ ท่านจะสอนให้เราเลยว่าไม่ต้องอยากเกิดหรอกโยม ไปพระนิพพานเถอะเป็นเทวดาเถอะ เป็นมนุษย์มันแบบ นี่แหละ ชิงดีชิงเด่นกันเบียดเบียนกันด่าว่ากัน เหมือนเราเขาว่าเราเราว่าเขาว่ากันไปว่ากันมาก็ไม่จบไม่สิ้น จะทำให้ยังไงให้หนูอยู่กับตัวเองให้ได้ ให้เรากอดตัวเองอ่ะ ขอบคุณนะรักนะ เธอเก่งที่สุดรู้ไหม ตั้งแต่เธอเรียนจบมาเธอหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ ได้เป็นอย่างดี ให้เรารู้สึกถึง สิ่งที่เราเคยทำมาได้ค่ะเพื่อนๆนึกถึงข้อดีของตัวเองคุณจะมีพลังขึ้นมา แล้วนึกถึงหน้าลูกเฮ้ย ลูกเรายังเล็ก ถ้าเราไม่ขยันทำคลิปทำคอนเทนต์ออกมาสร้างตัวตนตัวตนหรือมาขายของออนไลน์ในในปัจจุบันเนี้ย แล้วอนาคตของลูกเราจะเป็นยังไง เฮ้ยเราหาเงินได้เป็นเดือนหมื่นกว่าบาทสองหมื่น มึงอยากมีเงินเก็บมึงคิดเปลี่ยนความคิดเพื่อน เปลี่ยนความคิดว่ายังไง จากที่มีมึงหาแต่เรื่องไปใช้จ่ายวันนี้เงินที่มีอยู่แสนหนึ่งแบ่งมาสักสองพันหรือพันเดียวไปมองหา เซรั่มสบู่ล้างหน้ากันแดดหรือผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ เช่นไปหนึ่ง สมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะทุกคนกดไลค์กดแชร์นะ ความรู้เนี้ยมันดีมาก เราสามารถปรับชีวิตตัวเองได้แค่ห้านาทีอ่ะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน อารมณ์เสียเปลี่ยนอารมณ์ได้เลย แต่เวลาเราบ่นเราโมโหเราโกรธ เราทำนิสัยไม่ดีต้องยอมรับว่ากรรมมันก็อาจจะตามมา ก็ช่างมันไง จะได้รู้ว่าอ๋อทำแบบนี้มันไม่ดี ถ้าทำผิดแล้วยังทำอีก ก็กรรมใครกรรมมันไงคะเพื่อนๆแค่นั้นเองแต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะ เราชีวิตเราก็จะดีขึ้นดีขึ้น ในขณะที่เขาพูดดูถูกเราอะ ว่าคนอย่างเรามันทำไม่ได้มึงนิสัยแบบนี้เหรอมันจะทำได้มันจะเป็นผู้นำผู้ได้มันพูดโอ้ย นะ ช่างแม่งช่างมันทำได้กูทำได้ ตอนที่สมมติว่าเราอยากได้บ้านเนาะพี่นึกอย่างนี้เลยว่าตอนที่บ้าน สร้างให้กับพ่อกับแม่เนี่ย พี่ช่วยกับพ่อกับแม่ช่วยกันเนาะช่วยด้วยกัน ตอนนั้นบ้านหลังนี้ยังเล็กๆอยู่เลย ครัวก็ไม่มีทำไมเราหาเราได้โบนัสเดือนแรกเราไปทำครัวให้แม่เลย บ้านสองชั้นกระจกไม่ได้ติด ทำไมเราหาเงินติดกระจกให้แม่ได้อย่างดีแต่เราผ่อนเอานะเพื่อนๆคนนี้เข้าใจดีมากๆเขาให้ผ่อน เราทำงานบาร์บีคิวพลาซ่าเราช่วยกันกับน้องผ่อนผ่อนจนหมด แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเรื่องของวัตถุเพื่อนๆไม่จำเป็นเท่ากับสุขภาพเราเลยตอนนี้ เหมือนตอนที่เรามาเป็นไทรอยด์เนี่ย เรามันเหมือนเสีย เสียอะไรสักอย่างหนึ่งในร่างกายของเราไปอ่ะเราละเหมือนเราทำไมว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราไม่รักตัวเองเลยอ่ะ เราผ่านมาสองปีเอาลูกออกนมทำไมเราไม่ไม่ดูแลวะไม่ดูแลหุ่นไม่ดูแลสุขภาพวะ ไม่ดูแลจิตใจวะ เชื่อไหม ทุกครั้งที่เรารู้ตัวว่าเราทำไม่ดีเราจะพยายามสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็แบบ พยายามเอาตัวเองออกหนีจากสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ แต่มันก็มีโมเมนต์ที่เราต้องเจออ่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าเราเกิดมามันเป็นมนุษย์อะมันมันต้องเจออะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่ครูบาอาจารย์ก็สอนว่าอย่าพยายามไปยุ่งเรื่องใครลูก ใครจะดีหรือไม่ดีก็ช่างเขาเขาจะนินทาเขาจะแบบ ว่าอะไรเราดูถูกเราเองก็ช่างเขาไม่สนใจลูก รู้แต่ว่าหน้าที่เราคือทำอะไร เราตั้งเป้าไว้แล้วเราต้องรีบทำให้ได้ลูกเราต้องชัดเจนกับเป้าหมายว่าเราต้องการรายได้เดือนละล้าน เราก็ต้องทำเดือนละล้านให้ได้ ถึงแม้ทำความดีไปแล้วไม่ได้อะไรแต่รู้ไหมว่าการทำความดีมันได้อะไรเพื่อนๆเราจะสั่งจักรวาลขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ส่งงานส่งเงินมาจากที่ทางไหนท่านก็ให้หมด เราเคยได้มาเยอะมาก ตั้งแต่เราทำความดีมาตลอดระยะเวลาก่อนหน้านี้เป็นปีกว่าเนี่ย ได้เงินมาจากที่ทางนั้นทางนี้แต่เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่มีเงินเก็บ เพราะเราไม่สั่งให้ตัวเองเก็บเงิน ทำไมเงินที่เราเก็บได้เราต้องชัดเจนค่ะเพื่อนๆ สมมติว่าพี่นี้ชัดเจนกับการขายสบู่ล้างหน้าใช่ไหมปัจจุบันเนี้ย กับที่ยังกำลังเก็บเงินอยู่เนี่ยหรือถ้าหากว่าเราเสกยอดกลางอากาศได้ เงินสิบเปอร์เซ็นต์เราต้องให้สุขภาพของเราเอง ใครที่มาขายสบู่ล้างหน้ากับเราทุกคนต่อไปเราจะพาทุกคน มียอดธุรกิจร้อยล้านค่ะ แล้วก็ เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยขายสบู่ล้างหน้าขายดีขายปังมีเงินเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็รวยไปด้วยกันค่ะ ขอคนใจใหญ่ค่ะ ขอคนที่แบบแม่งมึงอยากได้เงินก้อนใหญ่เพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวตัวเอง คุณจะฐานะยังไงจะนิสัย แบบไหนเราไม่สนใจคุณจะกินเหล้าอยู่หรือเปล่าคุณจะดูดบุหรี่อยู่หรือเปล่าไม่สนใจเว้ย สนใจแต่ว่าเวลาทำงานมึงตั้งใจทำไหมอ่ะ ก่อนนอนก็ถือศีลก็ได้ เช่นระหว่างวันหนูกินเหล้าก่อนนอนหนูสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลต่อได้บุญหมดค่ะ บุญนี้จะสะสมแต้ม ช่วงตอนที่เราทำเราสามารถเบิกมาไว้ได้บุญกุศลเมื่อคืนนี้ลูกสวดมนต์แล้วขอดึงบุญตอนสวดมนต์นั้นมาไว้ตรงนี้ ขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าสวดพระคาถาเงินล้านคาถาพระมหาจักรพรรดิมาอยู่เหนือศีรษะข้าพเจ้าตอนนี้ เชิญเชิญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู มาอยู่ในศีรษะข้าพเจ้าตอนนี้ลูกอารมณ์ดีละนะ เชิญ มหาเทพเทวามาอยู่ ในศีรษะข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็เชิญอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำมาได้แล้วหนูอารมณ์ดีละ ตอนที่เราอารมณ์เสียท่านไม่มาอยู่ด้วยหรอก แล้วอย่าเป็นคนไปช่างติใครเขา ใครเขาจะใส่สายเดี่ยวก็ช่างเขาใครจะแต่งตัวโป๊ก็ช่างเขาใครเขาจะเล่นการพนัน ใครจะกินเหล้าดูดบุหรี่ก็ช่างเขาแต่เขาถ้าหากว่าเรามีพี่น้องมีเพื่อนเราก็จะเตือนเพื่อนว่า เฮ้ย กินได้นะเพื่อนอย่ากินเยอะเกินไปดูแลสุขภาพบ้าง ระหว่างเพื่อนที่คอยเตือนมึงว่า เฮ้ย คุมอารมณ์ตัวเองสินิดมึงอยู่ห่าง พวกเขาสิถ้าเขาว่ามึงอ่ะ มึงเคยว่าเขาก็เลิกเลิกไปว่าเขาสิ ฉันเลิกว่าคนมาเป็นแบบ นานละ บอกตรงๆนะทั้งชีวิตเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยได้อยากไปแบบ เป็นปีแล้วล่ะ ที่ไม่ได้ไปสอรอแซแลเรื่องคนอื่นด้วยพี่น้อง ไม่ได้ไปรู้ดีเรื่องคนอื่นน่ะพี่น้อง อะไรที่มันรู้สึกว่าเราเป็นที่อยากได้ของเขา เช่นวันนี้เราไม่มีอ่ะ เราจะไปขอยืมเขาเงี้ย เขาไม่ให้ก็จะไม่ต้องไปสนใจ ก็ไม่ต้องไปยืมเขา พี่เข้าใจเลยว่าวันนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ เงินเดือนน้อยไม่ค่อยพอใช้เป็นหนี้อีกต่างหาก เราอยากให้คุณเนี่ยเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่เขามีปัญหาการเงินให้เราหน่อย เราอยากช่วยให้คนที่เขามีปัญหาการเงินให้หายจากโรคทรัพย์จางให้เขามีทรัพย์เยอะไปด้วยกัน เราเข้าใจความรู้สึกของคนไม่มีเว้ย เราอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนด้วยกัน ถ้าคุณมาขายสบู่ล้างหน้าเราหรือไปขายเซรั่มขายครีมกันแดด คอลลาเจน กาแฟหรือผลิตภัณฑ์ดูแลหุ่นที่ไหนก็แล้วแต่อันที่คุณกินได้อะ กินไปเถอะ อย่าไปฟังใครมากว่าคนนั้นกินแล้วเป็นอย่างนั้นเป็นเราอย่างนี้ อย่าเสพเรื่องราวลบๆอย่าฟังแต่เรื่องราวลบๆมากมันเสียสุขภาพจิต อวยพรให้ตัวเองโชคดีหนุนค้าขายดีร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ฉันมีสมองสิบห้าล้าน สิบห้าล้านนี่รวมกันไปเลยเช่นเงินเข้าเดือนละล้าน ลูกค้าทักมาซื้อวันละร้อยห้าสิบก้อนนี่คือเป้าหมายต้องชัดเจน มีเงินเหลือเฟืออีกสิบห้าล้าน สิบล้านหนึ่งซื้อบ้าน อีกหกล้านเก็บไว้ อีกสี่แสนใส่กระเป๋าเอาไว้ทำบุญทำทานเท่าไหร่ก็ได้ คือเราต้องแบบวางแผนการเงินเราให้แบบ คมชัดอะว่าต้องการแบบมีเงินเหลือเฟือนะจิตใต้สำนึก เช่น เคยลองอธิษฐานจิตวันนั้นไปขายเสื้อผ้า องค์พ่ออยากได้เงิน อยากได้เงินซักผ้า เออให้มาก็ได้ยี่สิบบาทก็ดีใจเห็นไหม เวลาไปค้าไปขายอ่ะ อย่าอารมณ์เสีย ให้อารมณ์ดี ให้ขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่งหรือไปเดินไปใส่บาตรทำบุญก่อนเวลาไปค้าขายที่ไหนก็แล้วแต่ แบ่งบุญให้เทวดาก่อนแบ่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแบ่งบุญให้ลูกค้าก่อน เนี่ยเหมือนที่คุณมาดูแล้วก็แบ่งบุญให้คุณ พี่หนูอยากหมดหนี้จะทำยังไงให้หนูหมดหนี้นี่แหละมาฟัง ก่อนที่หนูจะหมดหนี้หนูเลิกพูดถึงหนี้ก่อนและหนูไปเขียนค่ะวันนี้คือการบ้านของทุกคนที่มาเห็นคลิปนี้นะ อันนี้คือวันที่สี่ แต่วันที่สี่เรายังโกรธอยู่เลยก็คุมอารมณ์ก็ไปเรื่อยๆแล้วสัญญากับตัวเองเลยนะว่า อ่า เราอะ ไม่เอาแล้ว เอาแต่เรื่องราวดีๆ เขียนเลยค่ะ ต้องการมีการเงินแบบไหนเก็บเงินให้ได้วันละยี่สิบบาทก็เก็บวันละยี่สิบบาทวันละห้าบาทสิบบาทก็เก็บลงไป แต่ตั้งเป้าในสมองด้วยว่า หากว่าหนูหาเงินได้เดือนละหนึ่งล้านบาทหรือเดือนละหนึ่งแสนบาทขึ้นไปหรือเดือนละห้าหมื่นหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ หนูจะเก็บสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละหนูไปเขียนใส่กระดาษเลยลูกซื้อกระดาษมาสักหนึ่งแผ่น เรารักคนอื่นมาทั้งชีวิตเรายุ่งเราเผือกเรื่องชาวบ้านเขามาตลอด ทีนี้เรามาวางแผนไม่เห็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ทุกคนสมุดเขียนใบสั่งจักรวาล เราก็เคยได้นะทุกคนเราเขียนไว้ว่าเราต้องการเงินมาซื้อกางเกงเสื้อผ้าเด็ก ป้าหอเนี่ยเขาก็ให้เงินมาซื้อ เลยบอกป้าหนูมีสัจจะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะว่าหนูจะพิมพ์สมุดธรรมะแจกป้าเวลามีใครมาให้อะไรหนูแต่ตอนนี้หนูยังไม่มีให้หรอกเขาว่าป้าไม่อยากได้อะไร ป้าก็แค่อยากมาช่วยอ่ะเขาก็ว่าอย่างนี้ถ้างั้นหนูจะทำบุญให้แล้วกันนะ เวลาเขามาพูดอะไรเราฟังเนี้ยเราก็คือคนเฒ่าคนแก่ เราก็แบ่งบุญให้ป้าเขาไป นี่คือพูดถึงความดีที่เขาที่ป้าเขาช่วยเรา แล้วก็แบ่งบุญให้แกตลอด ผลบุญนะเห็นไหมที่เราทำให้เขาบ่อยๆอ่ะเราจะแบะเราเราจะแผ่บุญแบบนี้นะเพื่อนๆ ใครที่เคยทำดีกับเราเทวดาที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลเราเราจะแบ่งให้เขาตลอดเวลาลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ผู้มีพระคุณที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศลกับข้าพเจ้า แต่อีกไม่นานอ่ะป้าเขาถูกหวย นั่นแหละผลบุญอ่ะ เราเนี่ยก่อนนอนเราสวดมนต์ไปเช้ามามาเจอคนที่เขาดีกับเรา เขาก็มาพูดอะไรให้ฟังแล้วมารู้ว่าแกถูกหวยเนี่ยแบบเราดีใจอ่ะ ผลบุญมันทันตาเห็นน่ะกับการที่เราสวดมนต์ทุกวันทุกวันเนี่ย แต่แต่แบบอย่างหนึ่งคือว่าแม่งแล้วชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ เมื่อไหร่จะ แบบ ราบรื่นราบเรียบอ่ะคืออยากจะเจอแบบราบรื่นราบเรียบแบบไม่ไม่ต้องมีใครแบบมาพูดแม่ง บอกแม้กระทั่งพระอุปคุตมาแบบจับมารในตัวหนูออกไปไกลๆหรือเอามารที่มาขจัด อุปสรรคหนูอ่ะเอาไปไกลๆอ่ะ จะส่งพวกมันไปไกลๆทางไหนก็ไปไกลอย่าให้มันมาพูดให้หนูได้ยินอ่ะ แล้วหนูก็จะไม่ไปพูดเรื่องเขาแล้วอ่ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะ